สวัสดีครับทุกคน และถ้าใครที่ตามมาจากคลิปนี้นะครับ แสดงว่าทุกคนเนี่ยน่าจะต้องสนใจแน่เลยว่า nanotechnology เนี่ยมันคืออะไร และเดี๋ยววันนี้นะครับพวกเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปรู้ก่อนใช่ไหมคะว่านาโนเทคคืออะไรนาโนเทคแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็คืออะไรก็ตามที่มีขนาดเล็กกว่าสิบกำลังลบเก้าลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเล็กมากๆ การที่มันเล็กมากๆเนี่ยทำให้ particle หรือว่าสารบางอย่างเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะรู้ว่าสารต่างๆ มันจะมี property ที่ต่างไปใช่ไหมคะเขาก็เลือกที่จะหยิบสารพวกนี้ค่ะมาใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาของวัสดุ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่านาโนเทคจริงๆ มันกว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ เราจะมาลองยกตัวอย่าง product หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่ามันมีนาโนเทคกัน ฉะนั้นอะตามมาฟังกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ทุกคนรู้กันไหมครับ ว่ามือถือของคนเรานั้นมีขนาดที่เล็กบาง แต่ยังฉลาดและก็เร็วได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่านาโนเทคโนโลยีครับ ชิปของมือถือมีขนาดเพียง สาม นาโนเมตรเท่านั้น เล็กกว่าเส้นผมเราถึงหมื่นเท่าเลยนะครับ แต่ก็ยังประมวลผลได้ไว ฉลาด แถมยังกินพลังงานน้อยอีก นั่นแหละครับ พลังของนาโนสเกล นอกจากนี้กล้องของมือถือก็ยังเคลือบไปด้วยนาโนฟิล์ม ที่ทำให้ภาพคมชัด ตัดแสง แล้วก็ถ่ายในที่มืดได้ดีอีกด้วย หรือจะเป็นสินค้าอย่างเช่นเคสโทรศัพท์มือถือ หรือว่าฟิล์มกันรอยให้นาโนมาเกี่ยวข้องด้วยซ้ำเห็นไหมล่ะครับว่าวันนี้นาโนนั้นมีอยู่รอบตัวเรา แต่เราแค่มองไม่เห็นนั่นเอง
แต่เพื่อนๆเนี่ยก็คงสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมการที่ชิปในมือถือของเราเล็กลง แต่ทำไมกันนะ ถึงทำให้ประมวลผลได้ไวขึ้นกันล่ะ แถมยังกินพลังงานได้น้อยลงอีก โดยที่ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราได้อะไรที่เล็กลง ผลลัพธ์ก็น้อยลงตามหรือเปล่า นั่นก็เป็นเพราะว่าที่พูดกันว่าเล็กลงเล็กลงเนี่ย หรือว่ามีขนาดเพียงสามนาโนเมตร ไม่ได้หมายถึงชิปมือถือนะ แต่เป็นตัวประมวลผลที่เรียกว่าทรานสมิเตอร์ต่างหาก ซึ่งถ้าไอ้เจ้าทรานสมิเตอร์มีขนาดที่เล็กลงแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนำมันใส่เข้าไปในชิปได้มากขึ้น ก็เลยทำให้มันไวขึ้นแล้วก็ประมวลผลได้ไวขึ้นนั่นเอง และพวกการกินพลังงานที่น้อยลงอ่ะก็มาจากการที่วงจรมีขนาดที่เล็กลงตามไปด้วย ก็เลยใช้ไฟฟ้าน้อยลง ในการทำงานจริงเนี่ยก็เลยกินพลังงานน้อยลงไปด้วย นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในโลกเราตอนนี้ถึงมีขนาดที่เล็กลงขึ้นทุกปีไงล่ะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ในมือถือนะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ ทีวี หรือแม้กระทั่งในรถยนต์เนี่ย เมื่อก่อนพวกคอนโซลในรถยนต์ก็จะช้า แล้วก็มีฟังก์ชันที่ไม่ค่อยเยอะ ทุกวันนี้ชิปอะกินพลังงานน้อยลงมาก ก็เลยทำให้รถยนต์มีระบบต่างๆที่ทันสมัยขึ้น แล้วก็ลื่นขึ้นตาม ซึ่งพวกนี้ก็จะมีวิชาที่ในคณะ ไอ เอส อี ภาคนาโนมีสอนด้วยนะ เห็นไหมล่ะครับ ว่านาโนเนี่ยมีอยู่รอบตัวเรามากมาย ที่เราที่ผมเล่าไปเนี่ยเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้น ยังมีอีกหลายเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้พูดถึง และก็กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย น่าสนใจมากเลยนะ
หลังจากได้ฟังแอปพลิเคชันอื่นๆแล้ว จริงๆเนี่ยมันใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ อย่างผู้หญิงเราๆเนี่ยก็ชอบของสวยๆงามๆกันใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าอย่างครีมกันแดดเนี่ยก็มีส่วนผสมของ nanoparticle อยู่นะคะ
สาร สอง ตัวนี้ก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์และซิงค์ออกไซด์นะคะ ซึ่งสาร สอง ตัวนี้เนี่ยถูกนำมาใช้เป็น sunscreen หรือครีมกันแดดมาได้นานมากแล้วค่ะ ด้วยความที่มันเนี่ยทึบแสงและสามารถสะท้อนหักเหแสงได้สูงทำให้มันเนี่ยสามารถสะท้อนรังสี ยู วี ได้ดี และไม่เป็นอันตรายต่อผิวด้วยค่ะ
Wow!
ตัวครีมกันแดดที่ใช้สาร สอง ตัวนี้เป็นหลักเนี่ย เราจะมีชื่อเรียกว่าเป็น mineral sunscreen หรือว่าอีกชื่อหนึ่งว่า physical sunscreen นะคะ ตัวชื่อของมันเนี่ยได้มาจากการที่ว่าตัวสารที่เราพูดถึงก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ออกไซด์เนี่ย มันทำการสะท้อน ยู วี ออกไปจากผิวหนังของเรา โดยที่ไม่ได้เกิดปฏิกิริยาเคมีหรือดูดซับเข้าไปค่ะทำให้มันมีชื่อเรียกว่า physical sunscreen นะคะ ซึ่งครีมกันแดดในตลาดเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆ ก็คือตัว physical sunscreen ที่เราพูดถึงกับอีกอย่างคือตัว chemical sunscreen นะคะ ซึ่งตัว physical sunscreen จะมีจุด down point ที่เกิดจากการใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์และซิงค์ออกไซด์อยู่ค่ะ
เนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ออกไซด์เนี่ยมันจะมีpigment สีขาว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผสมเข้าไปในตัวครีมกันแดดเนี่ยมันจะเกิดอาการวอกหรือว่าเกิดอาการลอยขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันถูก size down ลงในขนาด particle ของ nanoparticle เนี่ยมันจะกลายเป็นสีโปร่งใสค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวครีมกันแดดของเราเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพดีขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้หน้าของเราวอกด้วยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ตัวเครื่องสำอางต่างๆ สกินแคร์หรือว่ามาสก์หน้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็มีส่วนผสมของนาโนโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ยกตัวอย่างเช่นไลโปโซมค่ะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าไลโปโซมในผลิตภัณฑ์สกินแคร์ใหม่ๆ ต่างๆ ที่เขาโฆษณานะคะ ว่าทำให้เกิดประสิทธิภาพดีขึ้นกับผิวหนังของคน ทุกคนรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าไอตัว nanoparticle ไลโปโซมเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวที่ขนส่งยาที่เราต้องการเข้าไปสู่ผิวหนังของเราโดยไลโปโซมเนี่ยจะ encapsulate ตัว active ingredient หรือตัวยาที่เราต้องการเนี่ยค่ะ แล้วส่งต่อเข้าไปถึงชั้นผิวหนังที่เราต้องการจริง ๆ โดยทำให้ยาไม่ตกหล่นระหว่างทางค่ะ เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าการที่เรามีนาโนเทคโนโลยีเนี่ยทำให้ชีวิตของเราหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปมากแค่ไหนกัน
เนี่ยเพื่อนๆของเราอ่ะก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหม เกี่ยวกับพวกนาโนเทคโนโลยีที่มีมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ตอนนี้นะพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขากำลังวิจัยพวก nanobot อยู่ พวก nanobot คืออะไร
ทุกคนน่าจะกำลังสงสัยกันเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะค่อยๆ อธิบายให้ทุกคนฟัง ทุกคนลองนึกภาพหรือจินตนาการว่าเรามีหุ่นยนต์อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กมาก เล็ก และอยู่ในขนาด microscopic level ซึ่งมันมีขนาดเล็กมาก ไหน บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือนึกภาพไม่ออก ทุกคนลองนึกภาพว่า ไอ้พวก nanobot เนี่ย ถ้ามันมาอยู่บนทิปใช่ไหม ของเข็มฉีดยา มันจะสามารถมีได้เป็นพันๆตัวเลยนะอยู่บนทิปของเข็มฉีดยา ซึ่งเวลาเราฉีดมันลงไปเนี่ย ไอ้พวก nanobot อ่ะจะเข้าไปในร่างกายของทุกคนใช่ไหม และทำหน้าที่ต่างๆที่พวกมันได้รับมา เจ้าพวก nanobot เนี่ยเขาจะถูก engineer และ apply ไปใช้ทางด้านการแพทย์ ยกตัวอย่างเช่น การเอาพวก nanobot เนี่ยมาตรวจจับและวินิจฉัยโรค nanobot สามารถตรวจพบสัญญาณชีวโมเลกุลที่เกี่ยวข้องกับโรคได้ เช่นโรคมะเร็ง ด้วยความสามารถระดับโมเลกุล มันจะทำให้พวก nanobot เนี่ยสามารถตรวจพบโรคได้ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น ก่อนที่โรคนั้นจะแสดงอาการมาเสียอีก nanobot สามารถค้นหา biomarker ของเนื้องอกได้ และสามารถระบุพิกัดได้แบบ real time พวกนี้จะช่วยให้การรักษาเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้เร็วขึ้น อันต่อมาก็คือการรักษาทางการแพทย์ nanobot สามารถนำส่งยาเฉพาะจุดไปยังเซลล์หรือเนื้อเยื่อเป้าหมายได้ ทำให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงขึ้นและลดผลข้างเคียงได้อย่างดี ยกตัวอย่างเช่น nanobot สามารถนำส่งสารเคมีหรือยาไปทำลายเซลล์มะเร็งได้ โดยที่ไม่ทำลายเซลล์ปกติรอบข้าง
แล้วตอนนี้นะครับไอ้พวก nanobot ก็อยู่ในช่วงของ phase การวิจัย มีนักวิจัยมากมายนะครับ ตอนนี้กำลังวิจัยเจ้าพวก nanobot อยู่ ซึ่งตอนนี้มันกำลังจะถูกพัฒนาและเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ในอนาคตก็เราก็จะเห็นพวกแบบ nanobot ในชีวิตของเรามากขึ้น
เห็นไหมล่ะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย nanotechnology เนี่ยมันกว้างมากแล้วก็แอบซ่อนอยู่ในเกือบทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันของเราเลยใช่ไหมคะ พวกเราสามคนเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้ผู้ชมผู้ฟังที่ดูพวกเรากันมาจนจบคลิปเนี่ยไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วก็ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจ หรือว่าสนใจใน nanotech เนี่ยอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็เป็นอีกแรงผลักดันในการพัฒนาเทคโนโลยีประเทศเราต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย